เอาละฮะสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่เช่นเคยนะครับกับ Snow นะครับ วันนี้เราไปอยู่กับเกม Arcane Lineage นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้แบบเบื้องต้นนะครับว่า ช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เกมนี้เล่นยังไงนะครับ พอแบบ ให้พอเข้าใจตัวรูปเกมนะครับผมเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำคลิป สอนแยกกันอีกทีนึงนะครับ ว่าแต่ละอย่างในเกมเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ มีหลายๆคนขอมาหลายอย่างเลยนะครับ แต่ผมเดี๋ยวจะทำให้ทีหลังเนาะ โอเคเรามาเข้าเรื่องก่อนเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เรา มายังโลกนี้ได้นะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนโหมดยังไงนะครับผม ก็ให้เราตายตอนเลเวลหนึ่งครับ เราจะสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปตายกันโชว์ โชว์ให้นะครับ วิธีตายที่เร็วที่สุดนะครับสำหรับ เล่นนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้วิ่งออกมาทาง swamp นะครับ ทาง swamp ไปยังทางไหนก็คือทางที่มีอ่ารถ golem นะครับ ที่เป็นฟาจุด fast travel นะครับ แล้วก็วิ่งตรงดิ่งไปตรงนู้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือถ้าจะตายนะครับ ถ้าเราจะดีแบบเปลี่ยนระดับความยากเกมนะครับ ก็ให้ ตายตอนเวลหนึ่งนะครับ มันจะนับว่าเป็นการ reset นะครับ หรือไม่ก็โดนมอนตีตายก็ได้นะครับผมจะพยายามกด escape นะครับเพราะผมจะไปตายตรงนู้นแทนนะ แล้วก็ปล่อยมอนมันฆ่าเราไป บางที่เส้นนี้มันจะไม่โดนมอนดักครับ คือไปแล้วแต่รอบเนาะถ้ารอบนี้ผมโชคร้ายไปเลยมาโดนแบบมอนดักตีก่อน แต่ถ้าเราโชคดีเนี่ย เราจะวิ่งแบบทะลุมาตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีมอนแบบมาดักตีเราสักตัวเนาะ เราวิ่งมาถึงนี่เราก็โดดโลกนะครับ ตกโลกไปจนกว่าจะแบบ เราจะกลับไปหน้าแบบสร้างตัว เคเนีย เพเดราชาลส์ พอเรากลับมาหน้านี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นนักสร้างตัวเนาะ ก็คือให้เรามาคุยกับไอ้หัวขาวคนนี้นะครับ แล้วก็คุยนะครับ มันจะคุยได้นะครับ ดิโซมาสเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกระดับความยากที่เราต้องการแบบจะเล่นนะครับ ว่าเราจะเล่นโหมดความยากไหนนะครับ ทั้งสามโหมดความยากนะครับ จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะอย่าง normal ก็จะเป็นแบบ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ส่วน hard mode นะครับ ก็คือจะมีมอนเยอะขึ้น แต่ของก็จะ drop เยอะขึ้นนะครับ เหมือน normal mode เลยแค่ของของ drop กับความยากเพิ่มขึ้นนะครับ Legend mode ก็คือความยากเพิ่มขึ้นของ drop เยอะขึ้น แต่แลกกับว่าเรามีชีวิตเดียวนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่ควรเลือกระดับความยาก hard ขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณควรจะเล่นให้มันชินระบบก่อน แล้วค่อยไป เล่นระดับความ hard นะครับ หรือว่าถ้าคิดว่าแบบว่าเราไม่อยากจะมาวนเล่น hard ที่หลังเนี่ย ก็ให้เลือก hard แต่ต้นเลยครับ ก็คือตายแล้วก็ไปเลือก hard แล้วก็ เล่นเลย เราจะได้ไม่ต้องแบบวิบตัวเองบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หน้าสร้างตัวนะครับ กรณีคนที่ตายนะครับ ก็ให้เลือกอันบนนะครับ อันนี้จะเป็นเพศนะครับ เพศชาย เพศหญิงนะครับ เพศหญิงอยู่ที่สอง เพศชายอยู่ที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับให้เลือกนะครับ ใครไม่มีหน้าต่างเลือกชื่อไม่ต้องแปลกใจนะครับ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างสำหรับ game pass นะครับผม ซึ่งรอบนี้ผมจะใช้ชื่อว่า Emma Mundis แล้วกันนะ พอเราเลือกชื่อเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือเลือก soul นะครับ สีของ soul วิญญาณนะครับ ก็ เหมือนเดิมที่ผมพูดนะครับ ใครไม่มี game pass ก็จะไม่สามารถเลือกได้นะครับ นี่นะครับ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บอะไรทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับมาโลกนี้นะครับ อ่า อันนี้คือการเลือกระดับความยากนะครับผม โอเค ต่อไปมันเรื่องส่วนของ gameplay ดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ สำหรับคนที่เล่นมานะครับเวลหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องรีบอัพเวลเนาะ ให้มาคุยกับคนนี้ก่อนนะครับ นี่ไอ้ลิงหัวขาวเนี่ย แล้วก็ขอให้เขาช่วยเรานะครับเนี่ย Can you help me out นะครับ อันที่สี่ มันจะให้ quest เรามานะครับ ไปฆ่า slime มาสามตัวเนาะ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการฟาร์มเวลที่ดีนะครับ เพราะเขาจะให้ skill เริ่มต้นที่ดีนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาเอา skill กับเขานะครับ เราก็มายืนล่อมอนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ เร่งเวลานะครับ จนกว่าเราจะทำ ในส่วนของ quest นี้เสร็จนะครับ ก็คือตี slime สามตัวครบเนาะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะเพื่อให้คลิปไม่ยาวจนเกินไปนะครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการ ฆ่ามอนนะครับ slime ครบสามตัวนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ทำตอนยังไม่อัพเวลนะครับ จะดีจะเห็นผลง่ายที่สุดนะครับ เพราะมอนจะไม่ดุมากเนาะ ก็หลังจากเราทำ quest เสร็จแล้วครับ ให้เรามาคุยกับเขานะครับ แล้วก็กดอันที่สามนะครับ I think I killed all the slime นะครับ นี่นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเขาจะให้ตามสัญญานะครับ เขาจะให้ skill อ่า Daze นะครับ ผมไม่รู้มันอ่านยังไงนะ ผมชอบอ่านอย่างเงี้ย Daze ก็จะให้น้ำยากันมอนมาขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เงินอีกสามสิบเหรียญนะครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยเนาะ ก็คือวิธีการอัพเวลนะครับ ให้เรามากดตัว M ตรงนี้นะครับ ตรงพรมเนาะ ซึ่งหลังจากที่เราฆ่ามอนได้นะครับ ก็คือจบ battle นะครับ ทุกครั้งที่เราฆ่ามอนแล้วจบ battle นะครับ เราจะได้แต้มสีฟ้านี้มานะครับ นี่ที่ผมวงไว้ตรงนี้นะ เราเรียกมันว่า Essence นะครับ ซึ่งแต้มนี้นะครับ จะเป็นแต้มไว้สำหรับการอัพเลเวลนั่นเองเนาะ หลังจากเรากดตัว M เข้ามานะครับ เราจะเข้าสู่อ่าเหมือนเป็นโบสถ์แล้วกันเนาะผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งที่เป็น ลูกตานะครับ จะเป็นเอาไว้อัพ soul point นะครับ ซึ่งเดี๋ยว soul point จะเอาไว้ลงรายละเอียดในคลิปหน้านะครับ เราจะมาโฟกัสแค่ gameplay แบบ How to play เนาะ หลังจากเรามานี่แล้วก็กด E คุยกับเขานะครับ วิธีการอัพเวลก็กดสองอันนี้นะครับ อันนี้อัพคืออัพทีละขั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ อัพจนกว่าแบบ essence เราจะหมดแค่นั้นนะครับ ซึ่งหลังจากเรากดไปปุ๊บนะครับ มันจะให้เลือก stat นะครับ เราถึงจะออกได้ เราคือเราต้องเลือก stat ทุกครั้งที่เราอัพเวลนะครับ หลังจากเลือกเสร็จปุ๊บกลับมาหน้านี้นะครับ มันก็จะเด้งมาให้เราเดินได้นะครับ ก็ให้เรากดตัว M นะครับ เพื่อกลับไปยังโลกหลัก เราก็จะตื่นจากการนั่งสมาธินะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นระบบการเล่นกับเพื่อนนะครับ invite วิธีการสร้างปาร์ตี้ครับ โคตรง่ายเลย เห็นซ้ายมือใช่ไหมครับ กด create ดึงอันนี้ออกมาก่อนนะ แล้วกด create แล้วทำการเชิญเพื่อนที่เราต้องการแบบจะสร้างปาร์ตี้นะ ก็กดอย่างนี้ นะครับผม อ่า เนี่ย ถ้าเพื่อนเราเข้าปาร์ตี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นด้วยนะครับ ว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า สมมติผมอยากจะ trade ของกับเพื่อนผมเนี่ย ผมทำไง ผมก็ทำการกด trade นะครับ เขาตีมอนอยู่ปะวะ นี่เนี่ย คือถ้าเราเนี่ย เนี่ย ถ้าเราเข้าหน้าต่าง trade นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ สมมติเนี่ยผมจะให้เงินเขานะครับ ก็กดกดตัวนี้ไปแล้วกด confirm นะครับ แล้วก็รออีกฝั่งกด confirm ตามมานะครับสโกซูไพแพ็กเกจตัวฮิต นี่นะครับ มันก็จะนับสิบวิถอยหลังนะครับ ในช่วงที่มันนับสิบวิเนี่ยเราสามารถกด cancel ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่กด cancel ของที่เราส่งให้กับเขาส่งมา มันก็จะทำการ trade กันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ invite เข้าปาร์ตี้แล้วก็ trade นะครับ ซึ่งอ่าอันนี้ผมจะขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ กรณีที่เราไม่อยากจะแบบไปแบบ เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยโดนดึงอย่างเงี้ย เห็นนะ อันนี้คือเพื่อนเราเพื่อนเราดึง ไปสู้นะครับ ถ้าเราไม่อยากโดนดึงใช่ไหมอ่า มันมีวิธีง่ายๆเว้ย ให้เรากด setting ซ้ายบนนี้นะครับ แล้วทำการปิดไอ auto join party อันนี้นะครับ มันจะทำให้ทุกๆครั้งที่เพื่อนเราเจอมอน มันจะขึ้นมาถามก่อนว่าเราจะเข้าไปช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเลย ผมใช้ skill ก่อน ปึ้ม ไม่รู้จะเปิด auto join ไป ไม่ดีผมปิดดีกว่า ปึ้มเสร็จนะครับ โอเค ซึ่งอ่าสมมติเมื่อกี้นะครับอ่าเราไปสู้มอนมาแล้วเลือดเราแบบเลือดเราลดใช่ไหม ก็ ให้เราไปฮิวเลือดนะครับกับหมอนะครับซึ่งจะมีวิธีการได้เลือดมาสามวิธีแบบฟรีๆนะครับ ไม่ดิสองวิธีฟรีและหนึ่งวิธีเสียตังค์นะครับ สำหรับคนที่เล่นโหมด hard ขึ้นไปนะครับถ้าเรามาคุยกับหมอที่โรงหมอตรงนี้นะครับสังเกตง่ายครับต้นไม้ใหญ่ๆอยู่เนี่ย ถ้าเรามาคุยกับเขานะครับ ให้กด yes please เขาจะฮิวเลือดให้เราแต่แลกกับเงินนะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียตังค์นะครับมีสองวิธีนะครับคือกดขอ duel กับเพื่อนนะครับก็คือเนี่ยกดอันกลางเนี่ย ขอ duel กับเพื่อนนะครับแล้วก็กด escape ออกมานะครับมันจะได้เลือดฟรีนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราจบ battle นะครับมันจะเด้งเลือดให้เรานะครับ อย่างที่สองนะครับคือ ลงมาตรงนี้ครับ มาตรงที่ซ้อมตีหุ่นตรงนี้นะครับผมแล้วก็คุยกันเนี่ย ให้ มอน ให้ dummy ตีเราตายครับฟังไม่ผิดครับให้ dummy ตีเราตาย ไม่รู้เขาแก้นะแต่ว่าตอนที่ผมยังใช้อยู่เนี่ยคือถ้าเราไม่มีเลือดจริงๆอ่ะ ให้ dummy ตีเราตายครับหรือไม่ก็กด escape เราก็จะได้ทั้งเลือด คืนมานะครับแต่เราไม่เสียอะไรเลยเงินก็ไม่เสีย <coughs> ถ้าหรือไม่ก็ให้มอนตีตายครับแล้วเลือดเราก็จะกลับไปสูงไปเต็มนะครับเพราะมันนับเหมือน duel อ่ะ แค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรมาก อันนี้คือวิธีการหา เลือดนะครับหาเลือดเพิ่มนะครับก็คือการฮิวเลือดอะไรอืม <coughs> ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ อ่ารับ quest นะครับไม่มีอะไรมากครับก็คือเลือก quest ที่เราแบบชอบนะครับแล้วก็กดรับนะครับ อย่าง quest นี้ให้ฆ่า slime อะไรเงี้ยมันก็จะบอกชื่อนะครับต้องฆ่าตัวอะไรนะครับ ถ้า เราขี้เกียจ จะส่ง quest นะครับมันจะมี quest บางประเภทนะครับที่ มันจะเป็น quest ลักษณะของส่ง ส่งของนะครับก็คือพวกแบบส่งแบบ slime chunk ส่งเห็ด cap อะไร mushroom cap เงี้ย ซึ่งจะเป็น quest พวกนี้นะครับพวกเป็น slime investigation หรือเป็น field research อะไรเงี้ยไอ้พวกนี้คือจะเป็นแบบเขาต้องการแบบพวก slime chunk หรือว่า mushroom cap ซึ่งมันเข้าตัวเรามาใช่ไหมมันจะไม่นับขึ้นตรงนี้นะแต่ว่า มันจะต้องมาส่งกับคนนี้นะก็คือมาคุยแล้วกด yes นะครับเพื่อกดส่งซึ่งในกรณีของ quest ที่เป็น quest กำจัดมอนนะครับไม่ต้องส่งเนาะแค่เราคิวได้ปุ๊บมันจะนับขึ้นเลย แล้วพอมันครบยี่สิบเราก็จะได้เงินได้ของเองนะ ถ้าใครไม่อยากทำ quest ต่อนะครับเราก็สามารถกด cancel ได้นะครับอันที่สาม มันจะ cancel quest ให้ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อระบบต่อสู้พื้นฐานในเกมนี้กันเนาะ ผมแนะนำให้มาตีฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นภูเขานะครับ มอนมันเกิด มอนมันเกิดง่ายนะครับ หลอดสีเหลืองคือหลอดหลบ หลอดสีแดงคือหลอดบล็อก บล็อกการโจมตีนะครับ โอเค มันจะมีสามไอ้ห้าหมวดที่เลือกนะครับ คือโจมตี ก็คือโจมตีศัตรูนะครับ สมมติผมจะโจมตีไอ้ไอ้นี่นะครับ ผมก็เลือก skill หรือเลือกท่าโจมตีที่ต้องการนะครับ แล้วก็กดใช้ skill กับเอ้ยเลือกมอนที่จะโจมตีแค่นั้นอ่ะ มันก็จะโจมตีไปหาประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองบล็อกให้ดูนะครับ หลอดแดงบล็อก เอาไปไม่ตีมา item นะครับ เป็นเอาไว้ใช้ ยานะครับ หรือว่าใช้ของต่างๆ การ์ดคือการป้องกันนะครับ ซึ่งมันจะป้องกันได้แค่ turn เดียวนะ ก็คือถ้ามีแบบมอนสองตัวมาตุมตีเรานะครับ turn สองจะไม่ติด เอ้ยตัวที่สองมาตีเราจะไม่จะไม่ติดการ์ดนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ ปึ๊บ เห็นนะ อันนี้คือติดการ์ดนะครับ เห็นนะ ตัวที่สองมาตีไม่นับแล้ว เพราะมันหมดการ์ด ต่อไปคืออ่า meditate นะครับ meditate ก็คือการเอา mana เพิ่มนะครับ ก็คือหลอด mana ตรงฟ้าๆเนี่ย ถ้าเรากดปุ๊บ เราจะได้ mana แลกกับ defense ลดนะครับ เห็นนะ ได้มาทันทีเลย เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ จะเป็นการ escape นะครับ ก็คือถ้าเรามีค่า speed เยอะนะครับ เราจะสามารถ escape ได้นะครับผม ซึ่งผมจะไม่ escape นะ เราจะมาตีมอนกัน ทุกๆครั้งที่ฆ่ามอนนะครับ จะมีฟ้าๆเนี่ยพุ่งขึ้นไปตรงนี้เนาะ อันนี้คือที่อัพเวลนะครับ ก็คือมันจะเป็นเนี่ยคริสตัลฟ้าๆเนี่ยคือ essence นะครับ เราจะได้จากการตีมอนเลยนะครับที่ผมพูดเลย ทุกครั้งที่มันตีได้เนี่ยมันจะขึ้นไปเก็บปุ๊บ แล้วมันก็จะส่งมาหาเราตอนสุดท้ายนะครับ เฉพาะตอนที่สุดท้ายนะครับ ที่เราจบ battle escape จะไม่นับนะครับ ก็ระบบการต่อสู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Arcane Lineage นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของการเรียนคลาสนะครับ ผมเอยได้ทำพูดไปแล้วนะครับ ว่าเรียนคลาสได้ตอนเวลเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูในคลิปนั้นได้นะครับ ว่า base class เรียนที่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับ อย่างอื่นกันให้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมพยายามจะทำไม่ให้มันยาวนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะยาวจนได้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ